มาชมรถไฟรอบบ่ายครับที่บ้านคูบัวนะครับ ขบวนแรกนะครับที่เก้าแปดห้านะครับ รถพิเศษสินค้าครับ เดี๋ยวไปลีกกับขบวนสองห้าสี่ที่บอดคอนะครับ จี อี เอ นะครับ สี่ห้าห้าหกนะครับ ล่าช้ามานะครับประมาณเก้าสิบนาทีนะครับวันนี้ ผ่านบ้านคูบัวไป สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเลยนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีขบวนสองห้าหนึ่งนะครับที่วิ่งตามหลังมานะครับ วันนี้น่าจะแซงรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวไปรอติดตามชมกันครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้ามาจอดนะครับขบวนธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวจะเข้าในรางที่หนึ่งนะครับแล้วก็ จะรอขบวนสองห้าสี่นะครับให้สองห้าสี่เข้า จอดในรางที่สองนะครับ ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่ามีขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งวิ่งตามหลังขบวนสองห้าหนึ่งมานะครับ ก็สองห้าหนึ่งก็ช้าแค่ ประมาณสิบนาทีนะครับ นะครับให้เข้าในรางที่หนึ่งเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวจอดรอขบวนสองห้าสี่มานะครับ สองห้าสี่มาแล้วนะครับ ตอนแรกทำเวลา ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับสองห้าสี่นะครับตอนนี้ ไปเจอลีกเก้าแปดห้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเสียเวลาตรงนี้อีกนะครับต้องรอหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นขบวนสองห้าสี่นะครับ อันนี้ใช้อัลสตอมสี่หนึ่งสามเก้านะครับ นี่ครับ โอ้ <laughs> หนึ่งเจ็ดหนึ่งมาจอดรออยู่นอกเขตแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันบนขบวนรถนะครับ
หมูย่างร้อนๆกันไหมครับ
ไปก่อนครับ สองห้าหนึ่งออกนะครับ แม่นานๆจะมีปรากฏการณ์แบบนี้นะครับรถ มาจ่อรอกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสองห้าหนึ่งต้องไปหลบหนึ่งเจ็ดหนึ่งที่บ่อตะคอหรือเปล่านะครับ สองห้าสี่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งต้องรอทางขบวนสองห้าหนึ่งนะครับ ใช้หัวรถจักรฮิตาชินะครับ สี่ห้าหนึ่งแปดนะครับ
หมูย่างกันไหมครับย่างใหม่ๆร้อนๆเลย
โอ้เต็มเลยนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็วันนี้เป็นภาพที่แปลกๆนะครับ ไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้นะครับ